นิยายรักเรื่อง เสน่หาล่าหัวใจ แต่งโดยตา Anutta ตอนที่ 1แสงไฟเจิดจ้าที่ส่องตรงหน้าทำให้ร่างที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงข้ามกระสับกระส่าย แม้ผู้สอบสวนจะเป็นผู้หญิง แต่จากสายตาและสถานการณ์ที่ผ่านมาทำให้เคลตันนึกกลัว ผู้หมวดคณิษฐาตรงหน้าเขานี้ไม่ใช่ประเภทผู้หญิงธรรมดาธรรมดาแหย่แฝน แต่เธอเป็นดอกไม้เหล็ก ทั้งสวยและแข็งแกร่งผิดกับใบหน้าที่ดูหวานซึ้ง ตกลงจะตอบคำถามของฉันไหม หรืออยากเข้าไปนอนในคุกก่อนสักคืนสองคืน แต่แกก็รู้นะว่าในนั้นน่ะ ฉันคงเข้าไปคุ้มกันให้แกไม่ได้ ใครก็มีสิทธิ์สอยแกร่วง โดยเฉพาะไอ้พวกล่ำๆที่มันชอบทรมานก่อนจะฆ่าทิ้ง เสียงเข้มต่างจากหน้าตาขู่และยิ้มเยาะ อย่ามาขู่ผมดีกว่านะ พวกนั้นน่ะมันตายกันหมดแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าผมยังรอด ฉันไง ฉันรู้ และพอฉันส่งแกเข้าคุก ข่าวก็จะออกหน้าหนังสือพิมพ์ คิดถึงสีหน้าเจ้านายแกสิ คิดถึงวิธีการที่เขาจะจัดการกับแก เธอไม่ทำอย่างนั้นหรอก มันประท้วงเสียงสั่นด้วยความหวาดกลัวอย่างไม่ปิดบัง ไม่หรอ แกแน่ใจได้ยังไง หญิงสาวถามอย่างใจเย็น ถ้าข่าวนี้ออกไปฉันก็จะดัง การทลายโกดังอาวุธสงครามล็อตใหญ่ภายในประเทศจะทำให้ฉันได้เลื่อนขั้น เธอพูดอย่างอารมณ์ดี พร้อมกับรอยยิ้ม อย่าเลยนะ ผมขอร้อง มันรีบอ้อนวอนเสียงสั่น งั้นแกก็บอกมาสิ นายของแกเป็นใคร โจชัว เดนิส เมื่อมันเอ่ยชื่อออกมาแล้ว หญิงสาวหน้าหวานจึงยิ้มอย่างหมายมาด ดีมาก จ่าจุ้น พาไอ้หมอนี่ ไปที่เซฟเฮาส์และกันตัวเอาไว้เป็นพยาน หญิงสาวหันหลังไปบอกกับคนที่ยืนอยู่ทางด้านหลังของเธอ ก่อนจะหันมาบอกกับคนตรงหน้าอีกครา รักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้ดีๆล่ะ เมื่อออกจากห้องสอบสวนแล้ว ผู้หมวดสาวคนสวยก็ตรงดิ่งเข้าไปหาผู้บังคับบัญชา หญิงสาวรายงานข้อมูลโดยสรุปให้ท่านฟังด้วยความหนักแน่นในน้ำเสียง คุณต้องหาหลักฐานมัดตัวเขาให้แน่น ไม่อย่างนั้นไอ้หมอนี่ มันอาจหลุด ก่อนจะถึง10 ชั่วโมงแรกแน่ๆ ไอ้เจ้าโจชัวมันเป็นคนที่มีหน้าตา มีหน้า มีตา อีกทั้งมีเส้นสายที่เรายังไม่รู้จัก เขาไม่ใช่คนที่เราจะสามารถเอาผิดได้ง่ายๆ ผู้บังคับบัญชาของเธอเอ่ยออกมา เขายังคงมองเธอด้วยสายตาอันเคร่งขรึม ดิฉันรับทราบค่ะท่าน ดิฉันไม่เอาแค่คำพูดของไอ้พวกลูกกระจอกนี่มาเป็นแค่พยานในศาลหรอกค่ะ ดิฉันจะเค้นคอมันให้มากกว่านี้ และจับเจ้าโจชัวให้ได้ คาหนังคาเขา คุณคิดจะทำเรื่องเสี่ยงๆนี่อีกแล้วสินะ มันเป็นชีวิตตำรวจอย่างดิฉันนี่คะ ระวังหน่อย ถึงจะไม่คิดถึงอะไรแต่ชีวิตของคุณมันก็มีค่ามาก อีกอย่างคุณเป็นตำรวจที่ดี ขอบคุณค่ะท่าน ถ้าไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ อ้อ เดี๋ยวสิคณิษฐา เสียงเรียกนั้นทำให้คณิษฐาหันกลับมาหาผู้บังคับบัญชาอีกครั้ง ผลงานของคุณยอดเยี่ยมมาก เพราะท่านฝึกดิฉันมาอย่างนี้ไม่ใช่หรือคะ เธอตอบเสียงเรียบ ท่านจึงยิ้มมุมปากให้กับสาวน้อยใบหน้าหวานอย่างชื่นชม พร้อมพยักหน้าให้อีกฝ่าย กลับไปทำหน้าที่ของเธอต่อไป ซึ่งเธอก็ได้วางแผนกับทีมของเธอ เอาไว้แล้วต่อจากนี้ชีวิตตำรวจของคณิษฐา ไม่ใช่เรื่องง่าย เธอต้องเสี่ยงกับความเป็นความตาย แฝงตัวอยู่ให้ได้ในทุกที่ตามแต่ที่เจ้าพวกวายร้ายจะฝังตัวอยู่ คราวนี้เธอต้องเข้าไปอยู่ในงานสังสรรค์ของนายโจชัวเดนิส ในฐานะของเจ้าของบริษัท ทัวร์ข้ามประเทศและทำให้อีกฝ่ายตกหลุมพรางของเธอให้ได้ แต่ทว่างานของเธอก็เกือบจะพังลง เพียงเพราะเสียงเรียกนั้น ข้าวฟ่าง เสียงทุ้มที่เอ่ยเรียกเธอทำให้ร่างงดงามในชุดราตรีสีขาวคลิปทอง ค่อนข้างออกจะเซ็กซี่ โชว์เนินอกให้เฉิดฉายท้าทายสายตาหนุ่มๆ น้ำเสียงที่เธออยากจะลืม ทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าเขาอยู่ในงานนี้ด้วย แม็กซ์ เคลย์ ชายหนุ่มผู้มีความหลังที่เธออยากจะลืมเขาให้ได้ แต่ทว่าทำอย่างไรเธอก็มิอาจลืมเขาไปได้เลย บัดนี้เขาอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว เขาหล่อราวกับเทพบุตร เขาดูมีเสน่ห์โดดเด่นในชุดทักซิโดสีดำกับดวงตาสีเขียวมรกตของเขา ท่ามกลางสายตาของสาวๆที่มองเขาด้วยความชื่นชม แม้แต่ตัวของเธอเองที่เห็น แต่ยังแกล้งทำเป็นไม่เห็นเขา คณิษฐาพยายามสูดหายใจก่อนจะตอบกลับ อย่างหรือหลาชี้นิ้วกลับมาที่ตัวของเธอเอง คุณเรียกฉันเหรอคะ ตอบเขากลับด้วยภาษาอังกฤษชัดเป๊ะ ด้วยการฝึกเรียนจนกว่าจะเก่งด้านหลายภาษา แล้วคุณคิดว่าผมเรียกคนอื่นหรือยังไง ชายหนุ่มจ้องใบหน้าหวานเขม็ง เขายังคงเดินเข้ามาใกล้เธอ ทั้งคู่ ทิ้งคู่ควงสาวสวย ซึ่งเป็นลูกสาวของโจชัวชื่อจอยเดนิสเอาไว้ด้านหลัง ไม่ทราบสิคะ ดิฉันนีย่าค่ะ แหม มันเป็นมุกของหนุ่มๆนะคะ ที่จะทำความรู้จักกับผู้หญิงที่ไม่รู้จัก เธอยิ้มด้วยรอยยิ้มยั่วเย้าต่างจากข้าวฟ่างที่แม็กซ์ เคลย์รู้จัก ผมไม่มีวันลืมคุณ และไม่มีวันจำผิดคนแน่ เขาไม่ได้มีแววล้อเล่น และเธอก็รู้ว่าเขาไม่ได้ล้อเล่น มันเป็นเรื่องตลกร้ายมากเลยนะคะ ถ้าคุณยังขืนยืนยันอย่างนั้น เธอยังคงแสร้งยิ้ม แต่คิ้วเรียวกลับขมวด ทำให้แม็กซ์เคลย์เริ่มรู้สึกแปลกกับรอยยิ้มของเธอ เหมือนส่งสายตาปรามเขา เอาล่ะ ถ้าคุณไม่ยอมรับเรื่องนั้น งั้นช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ เธอมาเพราะคำเชิญของผมครับ โจชัวเดนิสก้าวออกมายืนเคียงข้างเธอ สายตาที่มองมามีแววชื่นชมแกมหวงแหน แม็กซ์เคลย์มองมือหนาที่โอบเอวบางอย่างไม่ชอบใจเท่าไหร่ จนเผลอขบแน่นด้วยความรู้สึกเดียวกัน และเธอก็ยิ้มตอบโจชัวด้วยรอยยิ้มหวานยั่วเย้าเช่นกัน ใช่ค่ะ คุณโจชัว ใจดีมากที่เชิญฉันมา ฉันชอบงานเลี้ยงนี้เหลือเกินค่ะ และงานเนี้ยก็น่าสนุก เขายังคงชื่นชมเธอไม่หาย ไม่ทราบว่าคุณสองคนรู้จักกันหรือยัง โจชัวถามขึ้น หลังจากสามารถละสายตาจากใบหน้าหวานงดงามของเธอได้ ยังไม่เป็นทางการนะคะคุณโจชัว เสียงหวานเอ่ยอย่างเกรงใจ เราเพิ่งจะพบกันและพูดคุยกันเมื่อสักครู่นี้เอง โจชัวหัวเราะเบาๆ งั้นผมคงต้องทำหน้าที่เจ้าภาพที่ดีซะหน่อย นี่ นีย่า ผมและเธอเจอกันที่เวกัส เธอเป็นหุ้นส่วนบริษัทนำเที่ยว แม็กซ์นิ่งคิดเพราะจำไม่ได้ นีย่าค่ะ เธอแนะนำตัวอย่างน่ารัก นีย่าเทรเวล ส่วนนี่คุณแม็กซ์เคลย์ นักธุรกิจที่ร่ำรวยมีกิจการทั้งในและต่างประเทศที่คุณไม่อาจจะนับบริษัทของเขาหมด แม็กซ์ยื่นมือไปจับกับเธอ คุณก็พูดเกินไปแล้ว คุณโจชัว เขาพูดอย่างถ่อมตน ตายังคงจับจ้องที่ใบหน้าหวานไม่ลดละ แต่มือหนาอบอุ่นก็บีบมือของเธอแน่น นั่นทำให้เธอหวั่นอยู่ลึกๆ แต่รีบปกปิดอาการประหวั่นนั้นเอาไว้ให้มิดชิดที่สุด อีกไม่นานเราก็จะมีธุรกิจร่วมกัน เขาเปรยขึ้น น่าสนใจนะคะ อยากได้หุ้นส่วนเพิ่มหรือเปล่า เธอถาม พลางสะบัดมือออกจากมือใหญ่หนานั้น เพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกต คุณนีย่าอยากร่วมหุ้นด้วยเหรอครับ โจชัวหันมาถามอย่างเอาใจเธอ เธอหันไปหาชายหนุ่มรุ่นพ่อ แน่นอนสิคะ หญิงสาวตอบ แล้วฉีกยิ้มหวาน ใครจะไม่อยากร่วมทุนกับคนที่เก่งๆ และประสบความสำเร็จขนาดคุณทั้งสองล่ะคะ การพูดคุยเกี่ยวกับธุรกิจ ดำเนินไปเรื่อยๆ ไม่นานคู่ควงของเขาก็เดินกลับเข้ามา แล้วทุกคนก็แยกย้ายกัน ดวงตาสีเขียวยังคงจ้องมองตามสาวสวยชุดสีขาวขลิบทองที่เขาไม่เคยลืมเลือน ไม่มีวัน แม้เธอจะเป็นคู่ควงของโจชัว บิดาของจอยเดนิส ที่ควงคู่กับเขาในคืนนี้ คุณรู้จักกับเธอหรือคะ จอยที่คอยสังเกตอาการของเขา รีบ ตั้งคำถาม แต่ทว่าเขาเลือกที่จะตอบปัด เธอเหมือนใครบางคนน่ะ ใช่ เขาไม่มีวันลืมผู้หญิงคนนี้ได้ ต้องเป็นเธออย่างแน่นอน ข้าวฟ่าง คณิษฐา ผู้หญิงที่เขาเคยรักสุดหัวใจ ไม่ใช่แค่เคยรัก แต่ยังรักอยู่ แม็กซ์ไม่มีทางลืม ผู้หญิงคนนั้นได้ ดวงตาสีน้ำตาล ล้อมกรอบด้วยขนตางอนหนา คือสิ่งที่ตราตรึงใจเขาอย่างไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนเคยทำได้ ย้อนกลับไปในอดีต สมัยนั้นเขาและเธอเคยคบหากัน ทั้งคู่ เคยมีเบื้องหลังเบื้องลึกแอบแฝง ก่อนที่อะไรๆมันจะเปลี่ยนแปลงไป ในทันทีที่ได้พบและสบตากับเธอ เขาก็รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดเข้าหากัน มันเป็นอะไรที่ไม่สามารถจะปฏิเสธได้ และโดยไม่ต้องคิดหรือคำนึงให้มากความ เขาได้พบกับเธอครั้งแรกที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัย เธออายุน้อยกว่าเขา และโดยไม่ต้องคิด เขาจำได้ว่าเขาเข้าไปนั่งข้างเธอและทักทายเธอก่อน เขายังจำได้คำพูดแรกที่คณิษฐาเอ่ยออกมา ฉันเป็นลูกตำรวจ หากคุณไม่อยากมีปัญหา พยายามอยู่ให้ห่างๆจากฉันจะดีกว่า แน่นอนเธอรู้ว่าเขาเป็นใคร และรู้ด้วยว่าพ่อของเขาเป็นใคร แต่ทว่ามันช้าไปกับคำเตือนนั้น เขาหลงใหลเธอเสียแล้ว และจากความหลงใหลมันก็กลายเป็นความรักในเวลาต่อมา เธอมีหัวสมองที่ชาญฉลาด ที่บางครั้งเขาก็ตามไม่ทัน อารมณ์ขันร้ายๆ ไม่ใช่ความอ่อนหวานเหมือนใบหน้าของเธอ แต่เป็นความมุ่งมั่นเข้มแข็งอย่างที่เขาไม่เคยเห็นภายในตัวของผู้หญิงคนไหนมาก่อน การฝ่าฟันเข้าไปในหัวใจของเธอไม่ใช่เรื่องง่ายดาย ขนิษฐาเหมือนสร้างกำแพงขวางไว้ระหว่างกันอย่างแน่นหนา แต่สุดท้ายแล้วเขาก็สามารถทำลายมันลงได้อย่างราบคาบ และให้เห็นความอ่อนหวานในแบบผู้หญิงที่เธอซ่อนเอาไว้ เขาจำคืนแรกที่มีเธออยู่ในอ้อมแขนได้ ชั่วโมงนั้นไม่มีอะไรสำคัญอีกต่อไปนอกจากเธอ เขาแทบนอนไม่หลับ ด้วยกลัวว่ามันจะกลายเป็นเพียงภาพฝันเมื่อเขาตื่น แต่พอเขาตื่นขึ้นมา เธอก็ยังอยู่ตรงนั้น เธอปลุกเขาด้วยจุมพิตอันแสนหวาน ชะโงกร่างอยู่บนอกของเขา ผิวของเธอต้องแสงยามเช้าผ่อง ราวกับมีแสงสีทองเปล่งประกายระยิบระยับออกจากเรือนร่างอันงดงาม อรุณสวัสดิ์ เสียงหวานเอ่ยทักพร้อมรอยยิ้มอันสดใส ก่อนที่เธอจะหวีดร้องเมื่อเขารั้งร่างบอบบางของเธอลงไปอยู่ข้างใต้ร่างบึกบึนของเขา เสียงหัวเราะของเธอสดใสราวกับเสียงของระฆังกรุ้งกริ้ง แม็กซ์ซึมซาบภาพเหล่านั้นและความสุขที่เขาไม่มีวันลบเลือนไปจากภาพความทรงจำ เธอยังอยู่ในใจของเขาเสมอ ยามใดที่พลั้งเผลอหรืออ่อนล้า ภาพแห่งความสุขเหล่านั้นจะกลับมา เขาเจ็บปวดกับความคิดถึงแต่ทว่ามันก็ทำให้เขามีกำลังใจให้ฮึดสู้ พร้อมกันนั้นเขาก็บอกกับตัวเองว่าเขาจะต้องได้พบกับเธออีกครั้ง เขาเฝ้าติดตามข่าวของเธอเงียบๆ หลังจากที่ได้เลิกรากัน และที่นั่น ท่ามกลางพายุฝน เขามีเหตุผลบางอย่างที่ต้องทิ้งเธอไป เขาบอกเลิกกับเธอ ทั้งเธอและเขาต่างเจ็บปวด และเขาต้องเลือกทางนั้นอย่างมิสามารถปฏิเสธได้ ต่อมาข่าวคราวของเธอก็เงียบหาย เขาไม่สามารถหาตัวเธอพบ และเขาเองที่ต้องหนีเอาตัวรอดเช่นกัน การได้กลับมาพบกับเธออีกครั้ง มันทำให้เขาแทบไม่อยากจะเชื่อ และมีหลายอย่างที่เปลี่ยนไป ภาพความสนิทสนมของเธอกับโจชัว มันทำให้เขาเคืองแค้น เธออาจเป็นผู้หญิงของหมอนั่นก็ได้ นั่นคือคำตอบที่เขาอยากรู้ ตลอดเวลาที่ผ่านมา มันเกิดอะไรขึ้น กับเธอกันแน่ จบแล้วนะคะ เสน่หาล่าหัวใจตอนที่1เนาะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ตาลงวันที่1มกราคมปี64เนาะ ซึ่งตรงกับตอนเที่ยงนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ตรงนี้นะคะ ขอให้มีความสุขนะคะทุกคน ขอให้เริ่มต้นปีใหม่ด้วยความสุขสันต์มีความสุขในทุกย่างก้าวของชีวิตของคุณเนาะ ขอให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอให้โควิด-19 เนี่ยมันออกไปจากประเทศเราสักทีเนาะ จากโลกของเราสักทีเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆด้าน ร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้ สุขภาพร่างกายของทุกคนแข็งแรงเนาะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ แล้วก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะ ตาฝากนิยายของตาด้วยเนาะ แล้วก็ฝากความสุขของตาเอาไว้ในอุ้งมือของทุกคนด้วยนะคะ อย่างมากก็ช่วยดู สิ่งที่สนับสนุนให้ตาบ้างก็แล้วกันนะคะ นี่จะเป็นสิ่งที่ตาขอบคุณทุกคนมากจริงค่ะ การกดไลค์ก็มีผลนะคะ แล้วก็การคอมเมนต์แต่สิ่งที่ดีๆก็มีผลด้วยเช่นกันเนาะ เอาล่ะค่ะ นี่ก็เป็นนิยายอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่ตา พยายาม mix and match จนได้นิยายแบบนี้ขึ้นมาเนาะ ก็ ต้องหาข้อมูลค่ะ แล้วก็ต้อง เอา อะไรอะไรมาประกอบกันเนาะ ประสบการณ์ที่สั่งสมนะคะ เนาะ แล้วก็หลายอย่างเอามาเขียนเป็นนิยายนะคะ นิยายที่ตาเขียนเนาะ ตาใช้เวลาเขียนด้วยตัวเองนะคะ จะได้1ตอนเนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง ตาเอาเวลาจากการพักผ่อนมานั่งเขียนนิยายเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะ 3 ชั่วโมงเนาะ กว่าจะได้มาแต่ละ1ตอน 3 ชั่วโมงนี้ก็เป็นอย่างน้อยเนาะ ใครที่ไม่รู้ก็คือ ตาเขียนนิยายด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ เขียนในนามของ Anutta Story เนาะ ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนิยายของตานะคะ อาจจะไม่ทราบ ตาอาจจะมีการอ่านผิดอ่านถูกมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ซึ่งเพื่อนเก่าๆก็คงจะเคยชิน <laughs> แต่เพื่อนใหม่ๆอาจจะไม่เคยชินเท่าไหร่ ก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะคะ หากตอนไหนไม่เจอก็เข้าไปหาใน playlist ในช่องของตาได้เลยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ยังไงก็แล้วแต่ ก็ มีอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ นิยายของตาในช่องของตาฟังฟรีได้ทั้งหมดนะคะ เนาะ ตามนั้นแหละ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังอีกครั้งนะคะ แล้วพบกัน ในตอน ที่2ประมาณ 6 โมงเย็นเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ